พวกเรารีบหนีเร็วเจ้าปีศาจตาเดียวมาแล้ว เอานี่เจ้าไก่นี่เป็นหอยเม่นสดนะลองกินดูสิอร่อยนะ หอยเม่นสดอย่างนั้นเหรอไม่เคยได้ยินเลยแฮะมันจะสักเท่าไหร่กัน ละรสชาตินี่มันราวกับข้ามีปีกบินอะอูมามิ นี่ไอ้เจ้าสัตว์มีปีกใครอนุญาตให้แกมาเหยียบที่นี่กันแกอยากจะตายหรือยังไง หืมอะไรกันนั่นเต่าอย่างนั้นหรือ ไม่ได้หรอกถึงข้าจะหลงทางมาแต่ข้าก็กะจะอยู่ที่นี่อีกสักพัก หนอยไอ้สารเลวถ้าแกไม่ยอมไปข้าจะฆ่าแกซะ อะไรกันอยากจะสู้อย่างนั้นหรือมันก็ได้อยู่หรอกแต่ถ้าแกแพ้แกต้องไปเก็บหอยเม่นให้ฉันนะ อะไรนะฮะหอยเม่นอย่างนั้นหรือ หนอยไอ้แม่ย้อยแกชักจะหยามข้ามากเกินไปแล้วถ้างั้นก็ตายซะเถอะไอ้สารเลว ตายไส้เวรงั้นก็เป็นอันตกลง ฮิชารับนี่ไปซะไอสัตว์มีปีกเวน เอาละข้าไม่อยากจะสู้แล้วพอกันแค่นี้เถอะ เอ๊ะทำไมกันล่ะข้ากำลังอุ่นเครื่องอยู่เลย ก็ขาแกเป็นแผลยังไงล่ะยังไงแกก็ไม่สามารถสู้อย่างเต็มกำลังได้อยู่แล้ว เดี๋ยวข้าจะเอามันออกให้กันแล้วกันพักรบกันแค่นี้เถอะ ให้ตายเถอะจะว่าไปทำไมเจ้าถึงโกรธเกลียดสัตว์มีปีกนักล่ะ ในตอนที่พวกข้าเกิดพวกข้าเกิดที่ชายหาดและต้องปีนไปที่ทะเลเพื่อเอาชีวิตรอดและไอ้นกนางนวลเวนมันกินพี่น้องข้าไปต่อหน้าต่อตา ตั้งแต่เกิดมาพวกเราก็ต้องเผชิญกับชะตากรรมที่โหดเหี้ยมเพราะพวกมัน และเมื่อข้าโตขึ้นข้าก็กลับมาล้างแค้นและฆ่าพวกมันไม่เหลือซาก ล้างแค้นอย่างนั้นเหรอข้าก็มีแค้นที่ต้องชำระเจ้าไคจูที่มีปานที่คอ เอ๊ะนะนั่นมัน ไคจูปรากฏตัวอีกแล้วเหรอ เจ้าเต่าขอกำลังหน่อยข้าว่ายน้ำไม่เป็นมาช่วยข้าที เอาละไอ้ไคจูสารเลวถึงคราวที่แกต้องไปนอนดิ้นแล้ว เจ้าไก่นี่มันช้าเกินไปจับให้มั่นล่ะได้เลย รับนี่ไปไก่โต้งทะลวงสวัสดย่า เอาละเจ้าเต่าถึงเวลาที่ข้าต้องออกเดินทางแล้วไว้เรามาพบกันใหม่นะ แต่ก่อนจะจากไปไปเก็บหอยเชลล์มาให้กินหน่อยได้ปะ ไม่เฟย ลูกเจี๊ยบจ้าขายถูกๆน่ารักน่ารักสามร้อยเยนจ้าสามร้อยเยนดูเจ้ายากุซ่านั่นสิหน้าตาโคตรน่ากลัวมาขายลูกเจี๊ยบอีว่า
คุณป้าชูชูคุณป้าชูตายคุณป้าชูชูคุณป้าชูตาย
หน่อยแกจะโวยวายอะไรวะนี่แน่นี่แน่กระทืบมันใช่แล้วดกหูชิบเป่งเลยเว้ยน่ารำคาญ นี่คุณเราเคยบอกไปแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาขายของที่นี่ถ้ามีอีกรอบเราจะจับนะขอขอโทษครับผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละ เอาสิเจ้าพวกเกี๊ยบกินให้เยอะล่ะจะได้โตเร็วๆ
เย่เย่เย่คุณพ่อให้ข้าวแล้วหิวหิวหิวข้าวหิว
หน่อยไอเวนเกะกะเป็นบ้าเลยไปไกลๆไป
กะข้าวหิวจังเลยไม่ได้กินข้าวจากเม็ดเลย
โอ้เจ้าเจี๊ยบเอานี่สิกินตรงนี้ก็ได้
กะคุณพ่อใจดีที่สุดเลย น่ะนั่นมันแผ่นหลังตรงนั้นดูคุ้นเคยมาก น่ะนั่นมันแม่ของคุณป้อเลยเหมือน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 เท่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 
โอ้แกชอบมันอย่างนั้นเลยงั้นฉันจะทำให้แกเอาไหมล่ะ เอานี่นะฉันคิดว่าแกจะชอบมัน มันเขียนว่าพดุงความยุติธรรมแกจำเอาไว้ล่ะ ให้ตายสิช่วงนี้เจ็บคอเป็นบ้าเลยไม่รู้เป็นอะไร โคตรเฉ่มอะไรมาติดหลังแกนะใช่ใช่ใช่โคตรทุเรศเลยวะ
ไม่ใช่นะคุณป้อเขียนให้ต่างหากมันโคตรเท่มันโคตรเท่ เอ๊ะกะคุณป้อไปดูอะไรมา
ฉันบอกแล้วไงทำงานแบบนั้นมันไม่รุ่งหรอกมาทำกับฉันดีกว่าน่า เรามาร่วมหุ้นเปิดบริษัทกันดีกว่าฉันรับประกันได้เลยว่าเราจะมีความสุขไปด้วยกัน ฉันต้องขอบคุณนายมากมีแค่นายเท่านั้นแหละที่เป็นห่วงฉันจริงๆ เอ๊ะคุณมาทำอะไรครับ แกน่ะโดนชิ่งแล้วไอ้เวรนั่นมันหอบเงินหนีไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นแกต้องเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด เอ๊ะนะนั่นมันไม่จริงนะ ฉันว่าแกก็น่าจะรู้ดีที่สุดนะว่ายากุซ่าน่ะมันไว้ใจไม่ได้ ตั้งแต่วัยเด็กแม่ที่บอกว่าจะกลับมาแต่เธอก็หายไปเลย ตอนอยู่โรงเรียนก็มีแต่คนล้อไม่มีใครรักฉันสักคน ไอ้แม่ย้อยชีวิตที่ระยำและบัดซบนี่มัน ตายตายอยากจะฆ่าไม่ให้หมดอยากจะฆ่าไม่ให้เหลือ นะนั่นมันหอยเม่นนี่นาน่ากินจุงเบย ค่ะคุณพนักงานนั่นมันไก่โรคจิตแง่แง่ไก่โรคจิต นะนั่นมันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันคนกำลังหิวอยู่ ว้ายไคจูบุกทุกคนหนีเร็วหนีเร็วทุกคน คุณป้อคุณป้อหยุดนะทำแบบนี้มันไม่ดีนะ ฮึไอ้ไคจูสารเลวถึงเวลาตายของแกแล้ว ไอ้ไก่เวนตายซะเถอะฮ่าทำได้แค่นี้อย่างนั้นหรือ เอาละถ้างั้นก็ตายฉันบ้างละเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดี มะไม่นะคุณป้ออย่านะ ตายซะเถอะไปคุยกับรากมะม่วง เฮ้อ
มะไม่นะคุณป้อคุณป้ออย่าตายนะคุณป้อฟื้นขึ้นมาสิ คุณไก่คุณมันเลวคุณมันไก่นิสัยไม่ดีเอาคุณป้อเขาคืนมานะ
นะนี่มันเรื่องอะไรกันเกิดอะไรขึ้นกัน
เอ๊ะกะคุณป้อฟื้นแล้วคุณป้อยังไม่ตาย คุณไก่เขาไม่ได้ฆ่าคุณป้อแถมเขายังช่วยเหลือคนอ่อนแอ นะนั่นมันเขาคือผู้ประดุงความยุติธรรมเหมือนที่เขียนไว้ข้างหลังเรา และนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะเป็น ค่ะ เขากำลังจะไปแล้ว แต่คุณพ่อยังไม่หายดี เราควรจะทำยังไงดี
ไปสิ ไปตามความฝันที่เจ้าอยากจะทำ
กะคุณพ่อเขาขอโทษนะ
ไม่กี่วันต่อมาเอานี่เราจับตัวเขาได้แล้ว อย่าแย่แล้วไคจูบุก เฮ้อสายฟ้านี่มันอะไรกัน ฮึเจ้าพวกไคจูสารเลวพวกแกสมควรตายซะให้หมด